สวัสดีครับพา มาส่งงัวนะครับผมกับฮอด หม่องแล้วนะครับ อยู่บ้านพ่อน้องตาลนะครับผม อยู่ บุรีรัมย์นะครับ กำลังลงนะครับผมกับไประยองมานะครับ แล้วก็ตีรถมา บ้านพ่อน้องตาลนะครับผม3ตัวนะครับก็เป็นชุดที่2นะครับชุดแรกเอามาตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับ ก็มี สาวน้อยกับสาวใหญ่นะครับ2 3ตัวนะครับ
มาเบิ่งโตได้เด้อครับมาเบิ่งโตได้
<laughs> เดี๋ยวกำลังเอาลงนะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับ
เอาเขามาใกล้บ้านเฮาแล้วครับ
<laughs>
ทุกคนที่กรุงเทพเขามาใกล้ๆแล้ว
มาแต่ กรุงเทพนะครับผม
เดินทางไกลเดินทางไกลเดินทางไกล
<laughs>
ไก่บ่ได้มาทางเรือ
เขาเอิ้นบ้านหยังครับบ้านหยังครับพ่อ
มัน บ้านกรวดบุรีรัมย์
บ้านกวดบุรีรัมย์นะครับ
น่า
มันมื่นเนี่ย บ่ซั่นก็กระสอบแล้วครับก็ดี
ต้อง เอ๊ะมีพอลงไปว่าตาย
แดงสุโตนะครับแดงเบิดสุโตเลยนะครับ
ครับผม
อากาศดีดีนะครับ
ลงแล้ว
มื่นเนี่ยแก่เลยวะครับ
แก
แก่เลย
ตัวมัดเตรียมให้มันลงมาเลยครับ
เดี๋ยวมันมื่นล่มอีก อ๋อ บ่มื่นปานใดนะครับ มีเฟือง ห้องนะครับ สาวน้อยนะครับ
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
สาวน้อย แดงๆเลยนะครับ ไป
ลืมแกะเสือกข้อตรงข้อแรกออก
<laughs> เอาเขาคอกได้ครับ อ๋อ บายบาย โอ้โอ้ ขาอ่อน
ขาอ่อนยืนมาโดน
<laughs> ยืนมาไกลนะครับ ยืนจากกรุงเทพไประยองก่อน <laughs> ใครกลับมาบุรีรัมย์ ไปไป
มา
ไปเร็ว ไป ไปไป
มา
มา
มันยังเสือรถอยู่
งงอยู่นะครับ ยังตื่นยังงงอยู่
มา ยังงงรถอยู่
<laughs>
วินรถบ่
วิน ยืนมาไกลครับ
ใจ
ไป นี่นะครับ คู่กัน
ไปลูกไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ยาว
ตีไปเลย ตีท้ายไปเลยโอ้ยโอ้ย
หิวป่ะ
บายบายใครกิน นี่นะครับ หมูเต็มคอกนะครับผม
ไปทั้งหมดไปเร็ว ไปยา
โอ้หญ้าย่างดีนะครับ มี แปลงหญ้าทั้งหลังนะครับ
เอาพี่ มา พอมัน มา เร็วเร็ว มา ขาอ่อน
ขาอ่อน <laughs> ยัง
ยืนโดน
ยืนโดนนะครับ
มา ยืนทั้งคืนไปนอน มาเร็ว
สีนี่ ไอ้ สีนี่แดงแดง เบิดโตนะครับบ่มีขาว นะครับ ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะขอเบอร์พ่อน้องตาลไว้ให้นะครับผม เขามาเบิ้งนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับนะ ผู้ใดสนใจก็เขามาเบิ้งนะครับ งัวหน่อยหัวจะแทงเขาเออ ธรรมดาครับ มันก็สิตื่นแน่นะครับ ยังบ่ เป็นเชือกนะครับผม แล้วก็ดัง นะครับ ดังยังเจ็บอยู่นะครับ มาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นสาวใหญ่ แดงโบดนะครับตัวนี้ โอ้มีเหมือกบ่ อีกบ่โดนกันน่ะสิได้ผสมนะครับตัวนี้
ใส่ตรงข้อใส่ตรงข้อมันแข็ง ใส่ตรงข้อเราดังแข็ง
<laughs> ตัวนี้สูงยาวนะครับ โบด
ถ่ายยกนี้
ครับ เป็นงัว
ผ่านการเป็นตัดมารอบหนึ่งแล้วตัวนี้
มักตัวใดก็ใส่ได้เลย หาพอแดงๆดีๆใส่เนี่ยโอ้ บ่ต้องห่วงนะครับ
ไอ้จะฝ่าแก่เด้อ
หางก็งามนะครับกกหาง ดีนะครับลามหางลามดี
ลืมกรอกขยะสองตัว ลืมกรอกขยะสองตัว
สองตัวหันเพื่อนฉีดยาทายพยาธิยาบำรุงมาแล้วครับ
แต่ตัวนี้ยังมาทันหรอ
ยั่งครับ เพราะว่าตัวนั้นมือจับหมอเขาฉีดให้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง กรอกขยะแป๊บ หนาดีอะ
หนาครับ สูงยาวนะครับ ท้ายดีนะครับเรียมตัวก็ดี หางงามนะครับหางกกหางใหญ่ หางลามนะครับ แข้งขาก็ใหญ่นะครับตัวนี้
จับดังมันได้หรอ
<laughs> จับเข้ายกเลยเหรอครับ กอกยาทายพยาธินะครับ เรียบร้อยนะครับ
ขาพอดีฮะ ลงมาแล้ว
มา มามา
ปล่อยเลย ให้อยู่ดอก
โอ้ ไปไป
ปล่อยไปหา ปล่อยไป
โอ้ยางดีนะครับเนี่ย สูงดี
สาว
งัวสาวนะครับพร้อมผสม เลี้ยงอีกบ่โดนก็เป็นน่าจะเป็นสัตว์อีกนะครับ
เพราะเมื่อวานนี่เสียนุโทรมาบอกว่าเป็นสัตว์เมื่อวานนี่นาสิมีอาการ เป็นสัตว์ข้างแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาผสมมาก็น่าสิผสมได้มื้อนี้
อ๋อพอหมู่บ้าน
เพราะว่าแม่นเมื่อวานนี่ตอนเสียนุโทรมาคือว่าง่วงเป็นสัตว์แล้วครับ
ครับ
ง่วงเป็นสัตว์ก็เลยปล่อยผ่านมาก่อนแต่คงจะเป็นวันมื้อนี้ไม่ใช่ มื้อนี้วันที่
ห้าบ่ครับ
5วันที่25มาวันที่25
นับไปอีก20 มื้อ
ครับ ก็คงจะให้มันสมบูรณ์กว่านี้จักนิดนึง
ปรับตัวพร้อมนะครับ
ครับ
ปรับตัวเดินทางมาไกลนะครับ
ปรับตัวครับปรับตัวกัน เดี๋ยวคอยฟังราคา <laughs> คอยฟังราคาจากทีมงานครับทีมงานเดียวกัน
<laughs> อ่ะ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะครับถ้ามีคนสนใจเขามาเบิง
จะ ติดต่อไว้เลยครับอยู่ที่ช่องของลูกตาลฟาร์มเนาะ
ครับครับ
ทาง YouTube ช่องลูกตาลฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์โทรของพ่อน้องตาลเองนะครับ 087
ครับ ครับผม
001 7446ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ฝากนะครับผู้ใดสนใจเขามาเบิ่งได้นะครับหรือ
ครับ
โทรมาหรือสิติดตามทางช่อง YouTube นะครับ
ครับ
คงจะเร็วๆนี่แหละครับ
คงจะเร็วๆนี่แหละครับเดี๋ยวก็อีกสักครู่ครับเดี๋ยวให้เขา
<laughs> ครับ
สมบูรณ์ก่อน
ครับ
นะครับเนาะ เมื่อยเราสมบูรณ์เขากำลังเมื่อยขึ้นรถมา
ครับมาไกลนะครับ
มาไกลมาไกล
มาแต่กรุงเทพไประยองแล้วก็มาบุรีรัมย์นะครับ
ครับ สวยครับงัวตัวนี้สวย
ครับ
นะครับเหมาะกับการนำไปเลี้ยงแต่ก็ เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวอีกสักนิดนึง
ครับครับ ก็อดใจรอนะครับผม
ใจล่อใจล่อ
ราคาก็จับต้องได้นะครับ
ครับบ่ได้ขายสางตึก
<laughs>
<laughs> บ่ได้ขายสางตึกครับบ่ได้ขายสางตึก
ขายเอาพี่เอาน้องนะครับเอาหมู่นะครับ
ครับ
รอติดตามนะครับทางช่องลูกตาลฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็ คร่าวๆไว้ก่อนนะครับถ่ายบรรยากาศการลงนะครับ การส่งงัวนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามนะครับช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ